โชว์เนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่งามบ่พี่น้องพี่นะ นี่ โอ้ยเหลือเบิ่งแหน่ สวัสดีตอนเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเช้าวันอาทิตย์เด้อจ้ามื้อนี้ พี่นุกะ ลองอีกมื้อหนึงว่าสิแพ้หญ้าบ่จ้าฝนมันตกแห้งเมื่อวานนี่จ้านี่หน่วยบักนุดเริ่มใหญ่แล้วจ้า เนี่ย ปีนี้หน่วยดกน้ำจ้าสองต้น พุ่นอีกต้นหนึงนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่เราก็สิมาเก็บเอาต้นนี้ <laughs> ตื่นสามารถเราก็เก็บบักนุดนี่เลยจ้า สวัสดีวันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้พี่หนูเนาะจ้ามื้อนี้พี่หนูสิพาไป เก็บผักจ้า ย่างเล่นน้ำเก็บผักน้ำได้ผักหยังก็เอาจ้าเนาะไป เข้าไปน้ำกันเลยจ้าว่าเฮาสิพ้อผักอีหยังเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเด้อจ้าทุกคนพี่หนูมาหอดหญ้าตั๊กแตนแล้วจ้านี่จ้า พี่หนูก็สิเก็บแล้วจ้าพี่หนูลองกินแล้วแซ่บปะเนี่ย เนาะจ้านี่แหละมันยังค่อยแม่นหญ้าตั๊กแตนแท้ๆจ้า นี่ เนาะจ้า สิเอาไปผัดให้พ่อใหญ่มื้อเนี่ยมันดีจ้ากินกับตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้า แม่นความน้องหวีว่าอีหลีน้องหวีว่าแซ่บพี่หนูว่าซั่น เก็บเอาโลดเด้อว่าซั่นว่า อ่อนๆนี่ว่าซั่น นี่จ้ะ มื้อนั้นลองแล้ว แซ่บ อือฮึอ่ะใช่ อันตรายที่ล่ะ ตัวแวกมีในเทเลโฟนนั่นนับด้วยนะ อือฮึนี่จ้ะ ข้างทาง เป็นหญ้าข้างทางข้างหัวจ้ะ นี่ พออันใดก็เอาอย่างละนิดละหน่อยจ้ะพี่หนูสิบ่เก็บ หลายเด้อจ้ะเก็บผักจ้ะเพราะว่าพี่หนูสิเก็บไปแค่กิน นี่แหละจ้ะ เพราะว่าถ้าเก็บไปหลายก็มันสิเหี่ยวสิหยังเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ นี่ อือฮึโอ้ยหลุดเฟรม จ้ะ หนวกหูเสียงรถเขาเจ้า มันเป็นทางลูกรังจ้ะเวลารถแล่นมันเลยเสียงดังโคกคากโคกคากจ้ะ เขาเจ้ามาสวนผักเขาเจ้าจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ เห็ดอันเขาเจ้าว่าเห็ดออกแล้วเด้อจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวพ่อใหญ่ซ่อมรถก่อนพี่หนูสิพาไป เก็บเห็ดเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะเห็นบ่ นี่ อือฮึ เดี๋ยวพี่หนูสิพาไปเก็บเห็ด ให้พ่อใหญ่ซ่อมรถก่อนอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็ได้ซ่อมรถแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ เพิ่นก็บ่ยอมซ่อมในสวิตช์จ้ะพี่หนูก็สูน จักสิอธิบายว่าจั่งใด ฝรั่ง บางสิ่งบางอย่างก็ประหยัดเกิน บางสิ่งบางอย่างก็ซื้อทิ้งจ้ะ อันนี้เป็นนิสัยของเราจ้ะ นี่จ้ะ ว่าซ่อมในเยอรมันมันถูกจ้ะ พุ่นน่ะเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูไปเก็บหันอีกเนาะหน่อยหนึ่งเนาะ
Ja.
<laughs> พ่อใหญ่เราอยากถ่ายอันวิดีโอพี่หนูมาเก็บผักจ้ะทุกคนจ้ะ อาตุเช้าเว้นเอา Gemüse nicht nur ich ฮะ
Meine Frau nimmt eben das Gemüse.
Ja, für meine Mann auch.
Ja.
Meine Mann auch kann essen. Nicht so schnell langsam gemacht bitte ฮะ
Ja.
เพิ่นอยากสายกล้องเด้อทุกคนจ๋าพี่หนูจะไปตัดออกเอาดอกจ้า นี่ <laughs> ได้เรื่องบ่เนาะคนถ่ายวิดีโอให้เนาะ What is that Blueberry อะไรวะ You make busy unten look Kamera you don't look me โอ้ย
Genau.
พี่หนูว่าบ่ได้เรื่องดอกจ้าทุกคนจ๋า เราเบิ่งพี่เมียเบิ่งหน้าเมียพี่ เราบ่เบิ่งผัก Look Gemüse not look me เออ เออ เบิ่งหน้าเมียน่ะบ่ได้เบิ่งกล้องนี่
Meine Frau wird nachher wieder nicht zufrieden sein, wie ich es gemacht habe.
Genau, ist klar.
Ja, sagt sie wieder, oh nein, was hast du gemacht?
Ja.
Hast nicht gut geschaut.
Genau.
Ja, so kann ich fotografieren.
Nein.
Ja,
Andere nicht.
alles so schräg. Oh.
<laughs> You look Kamera, you don't look me. Hallo.
Ich muss auf dich auch schauen.
โอ้ย
Immer.
You ก็ look Kamera you ก็ can see จ้า after โอเค นี่จ้าทุกคนจ้า นี่จ้าผัก พอแล้ว เอาส่ำนี้ไปเบิ่งจ้าทุกคน ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์จ้าพี่น้องจ้า นี่ มึงเนี่ย เสียงน้ำไหลแห้งแห้งจ้ะ ฝนมันตกแห้งเมื่อวานนี่เบิดมื้อจ้ะ เออมื้อนี้คือจังออกมาคือจังบ่จามดีใจหลายจ้ะ ย่างไปได้ไกลอยู่ดอกคันจั่งซี้เนาะจ้ะทุกคนจ้า เนี่ย ธรรมชาติงามบ่จ้า ชุ่มชื่นขนาด <laughs> เชิญครับ
Mhm.
คุณน่ะ ไปกันต่อเนาะจ้ะทุกคนจ้า อัน พี่หนูสิประหยัดแบตเตอรี่จ้ะเพราะว่าแบตเตอรี่บ่ได้ 100% เนาะจ้ะ พี่หนูชาร์จบ่เต็มเนาะจ้ะเนาะไป เฮาไปกันต่อเนาะ เบิ่งแน่จ้าทุกคนจ้าพี่หนูสิให้เบิ่ง นะ อันนี้ก็เป็น
Pfafferhütli.
ผักหวาน อันนี้ก็เป็นผักตำลึงเลยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
Pfaffenhütli und Nierle.
Pfefferhursli und Nieren Niela oder was?
Ja.
Niela Pfefferhursli Pfefferhursli und Niela เอาจ้ะเนาะอันผักตำลึงนี่เนียล่ะผักหวาน Pfefferhursli เนาะเบิ่งแน่
Pfaffenhütli.
Pfefferhursli
Hütli.
Hursli
Ja.
โอเคเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย พี่หนูก็ลวกกินอยู่จ้ะ ลวกอยู่ในตู้เย็นยังบ่หมดจ้ะทุกคนจ้าเบิ่งแน่ ผักเบิ่งผักเบิ่งผักพี่น้อง ฮอยคนเก็บคือกันจ้าพี่หนูเห็นฮอยคนเก็บอยู่ แต่บ่แม่นพี่หนูดอกจ้ะฮอยคนเก็บ พี่หนูบ่ได้มาตรงนี้จ้ามื้อนั้นจ้า นี่จ้าทุกคนจ้า นี่เจสซี่นะ ไปกันต่อจ้ะ ให้ชมเนาะจ้ะ นี่จ้ะมอเกจ้าทุกคนจ้าพี่หนูก็ย่างมาฮอดดอกโฮโรนเดอร์แล้วเด้อจ้าเด้อ
Morgen.
นี่เด้อจ้ะมึง ฮอยคนเก็บ ดอกบานมันเด้อจ้ะ เอาไปชาเฮ็ดซีรูปเด้อจ้ะดอก เขียวๆมันเนี่ย เอาไปลวกจิ้มจ้ะแซ่บจ้ะทุกคนจ้ะตัวนิ่มจ้ะพ่อใหญ่เก็บแล้วจ้ะ
Ja, kannst du
เดี๋ยว
ja.
ฮอยคนเก็บหลายๆเห็นบ่เกรซี่มิตนาน
Grüezi.
นี่จ้ะทุกคนจ้ะ โอ้โห Moment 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 ฮัตุมาคันโซ เบิ่งฮอยคนเก็บอยู่ Habe jemand genimmt ดอกมัน
Ja, genau.
นี่จ้ะทุกคนงามบ่ ดอกโฮโรนเดอร์จ้ะ เดี๋ยวพี่หนูจะเอาไปทอดชุบแป้งทอดให้พ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่เมื่อก่อนเด้อจ้ะพี่หนูสิเว้าให้ฟัง เมื่อก่อนพ่อใหญ่เราอัน ตอนเราขายซีรูปอยู่เด้อจ้ะ เราเก็บดอกเนี่ยมื้อละ20-30 โลไปเฮ็ดซีรูปขายเด้อจ้ะขายอย่างดีเลยเด้อจ้ะนี่พี่หนูก็มักกินจ้ะ มันสิมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์จ้ะ มาหามาเก็บผักกันเลยจ้ะทุกคนพ่อแม่พี่น้อง พี่หนูอันบ่ได้ย่างมาทั้งพี่จักเที่ย ว่าเบิ่งดงผักเสียนซอยกันนี่พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่ เบิ่ง คักแน่บ่จ้ะ พี่หนูบ่เคยได้ย่างมาทางนี้เลยพี่หนูไปแต่ทางอื่นจ้ะช่วงมันออกจ้ะ แล้วเบิ่งแหน่ อ่อนซ้อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเหลาเอาเม็ดมันจ้ะให้มันแก่ก่อน รอให้มันแก่ก่อนค่อยมาเหลาเอาเม็ดมันเนาะนี่จ้ะ เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย โพดโพงหม้อบักแตงบักอือ <laughs> ฮิวเลยเบิ่งแหน่ เพื่อน ไปกันต่อสิพ้อผักอีหยังอีกค่อยไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคนพี่หนูกับพ่อใหญ่ย่างมาแต่ทางนี้ละเมื่อกี้นี่จ้ะ นี่ล่ะ ตอนนี้พี่หนูกับพ่อใหญ่อยู่เทิงสะพานจ้ะ เฮาสิไปกันอีกหม่องหนึ่ง ไป ไปนำกัน เบิ่งจ้ะทุกคน โฮโรนเดอร์อุ้มนี่แม่พี่น้องแล้วเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ งามบ่จ้ะ อู้ หอมอู้หอมอุ้มพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่ง พุ้นน่ะ ดกหลายเต็มต้นเลยจ้ะ แต่พี่หนูบ่เอา เก็บแต่พอกิน เนาะจ้ะ เบิ่ง พุ้นน่ะ นี่จ้ะพี่หนู ย่างมากับพ่อใหญ่พี่หนูมาเจอโฮโรนเดอร์จ้า นี่จ้า โฮโรนเดอร์เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า นี่จ้า เฮ็ดดอกตูมมันเอาไปลวกจิ้มเด้อจ้ะ ดอกบานเฮ็ดเป็นชาเป็นซิรุปเด้อจ้ะพี่น้องจ้า กระปุดซะเนาะบาดนี่ พ่อใหญ่ลาวปวดหัวลาวนั่งรอพี่หนูจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะทุกคน งามงาม นี่พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย so schön, Schatz, smell good หอมเด้อจ้ะ เมื่อก่อนพ่อใหญ่ลาวเฮ็ดอัน ไอ้ซิรุปขายเนาะจ้ะเนาะ อันซิรุปอันนี้ขายดีขนาดเลยเด้อจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ พี่น้องจ๋า นี่ เบิ่ง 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 นี่จ้า นี่ นี่ พี่หนูสิเอาดอกอันนี้แหละจ้า พี่หนูสิเอาดอกอันนี้แหละจ้าเนาะ ไปลวกจิ้ม แล้วก็เอาดอกบานมันไปทอดให้พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่ ทุกคนว่า หลายคักเนาะจ้า เพิ่น เพิ่น มา พี่หนูสิพาเก็บจ้า มาจ้าทุกคน มาเก็บดอกอันโฮโรนเดอร์กันจ้า นี่จ้า เนาะ นี่ งามงาม โอ้ย งามจนบ่อยากเก็บเลย <laughs> แต่ก็ต้องเก็บนะจ้ะเนาะ เอาไปจักหน่อยเนาะ เอาไปแค่กินเนาะจ้า นี่ พี่หนูจะเอาไปแค่กินเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ เนี่ย แล้วเบิ่งแน่ งามบ่จ้ะ ทุกคนจ้ะ อึ๊บ อื้อหือ สวยจังเลย พุ้นน่ะ นี่ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ มาเบิ่ง ลายนี้ อยู่ลาเซีย พี่หนูเอาใส่กระต่าก่อนจ้ะ โอ้ย งามหลาย เดี๋ยว เอากะขึ้นเทิงๆลงมากันนะสิ เอามาถ่ายรูป อึ๊บ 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 นี่จ้ะทุกคน งามบ่จ้ะ เดี๋ยวพี่หนูเอาถ่ายรูปก่อน อุ้ย งามหลาย ป๊าด so schön, Schatz, schau mal. มาเก็บจ้ะทุกคน อ่อนซ้อนหลาย เดี๋ยว นี่ ดอกบานนี่เอาไปอันทอดให้พ่อใหญ่กิน ดอกตูมเดี๋ยวพี่หนูลวกกินกับป่นจ้ะ แซ่บจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแหน่พี่น้อง โฮโรนเดอร์ได้จ้ะเด้อทุกคนจ้ะ นี่ งามแฮง งามโพดงามเดีย โอ้ย อ่อนซ้อนหลายจ้ะ พี่หนูเอาหักงาถ่ายรูปกันนะ มันคืองามแท้ งามโพดไหม อึบ เอาซ่อนเนาะจ้ะอุ้ย งาม งามจนบ่อยากสิเก็บมันอะ เสียดายมันอะมันงามหลาย อึบ อึบเอาส่ำนั้นล่ะบ่เอาเบิดดอก สิถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปสวยๆก่อนนะ นี่นะ อีกแชะหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ อีกแชะหนึ่ง เนาะจ้ะ <laughs> ความว่าอยากโชว์เนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่งามบ่พี่น้องพี่นะ นี่ โอ้ยเหลือเบิ่งแหน่ พี่หนูพอแล้วล่ะจ้ะพี่หนูเอาส่ำนี้ก็พอแล้วพอกินแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เอาไว้มันติดคาต้นมาซะนี่งามๆนี่เบิ่งแหน่เหลือใจบ่ <laughs> อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ ไปพอแล้วจ้ะได้หลายแล้วส่ำนี้ก็พอกินแล้วจ้ะเอาไปเบิ่งจ้าทุกคน พี่หนูอัน อยากได้ดอกแคพี่หนูเห็นแล้วพี่หนูเอาบ่ได้มันอยู่ติดฝั่งน้ำจ้ะพ่อใหญ่ย้าน พี่หนูตกน้ำจ้ะพ่อใหญ่บ่ให้พี่หนูเก็บ เบิ่งธรรมชาติหญ้ามื้อนี้ดีมากพี่หนูบ่แพ้จ้ะทุกคนจ๋า แล้วบัดนี้อั่นพี่หนูก็เลยบุกป่ามาเอาอัน ถั่วนี่จ้ะถั่วอัน แม่นถั่วอันฟ้าบ่น้องหวีนี่ล่ะ นี่เอาจักหน่อยจ้ะเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้ะเนาะทอดใส่ไข่ก็แซ่บนะติดใจเลยสิมาเก็บอีกจ้ะมื้อเนี้ย ให้พ่อใหญ่ถ่ายข้างนอกพู้น อัน พ่อใหญ่เลาหนาว กางเกงขาสั้นเสื้อก็บางๆบ่อันนี้พอฝนตกแล้วอากาศมันก็เย็นจ้ะทุกคน นี่เนาะจ้ะหนูก็สิเก็บเอาจักหน่อยจ้ะ นี่นี่ นี่เอาอุ้มเดียวก็พอดอกจ้ะ เพราะว่าพี่หนูเก็บไป บ่ชอบเอาหลายจ้ะ อัน ฮอยคนเก็บคือกันนี่ นี่คือแม่นฮอยอิหยังมากินติจ้ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเบิ่งแหน่ ฮอยคนเก็บคือกันล่ะพี่หนูว่าบ่แม่นแต่พี่หนูกินดอกเนาะจ้ะ นี่ อันดอกแคเต็มอยู่แต่มันต้นใหญ่แล้วก็ริมน้ำพ่อใหญ่ย้านพี่หนูตก พ่อใหญ่เลยบอกบ่ให้เก็บ <laughs> อย่าไปเอาเด้อเดี๋ยวตกน้ำพุ่นน่ะน้ำมันไหลแรงจ้ะฝนมันตกแรงเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ดีอากาศดีมากเลยจ้ะพี่หนู บ่จามเลยเพราะว่าฝนมันตกจ้ะยังว่าโอ้ดีใจคักยังว่าบ่จามบ่อยากจามทรมานแหมจ้ะนี่จ้ะผัก นะนี่เอาอุ้มนี่จักหน่อย นี่ ให้พ่อใหญ่ถ่ายทางนอกจ้ะ บ่ให้เรามา เนี่ยฮอยคนเก็บนี่พี่หนูว่านี่บ่ แม่นแต่พี่หนูเก็บเด้อนี่บ่ได้เนาะ มันเริ่มต้นใหญ่แล้วจ้ะนี่มันเริ่มสิออกดอกแล้วเนาะ นี่จ้ะหนูก็สิเอาบ่หลาย พอได้กินอย่างละนิดละหน่อยเอาไปทอด ใส่ไข่ เนาะจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวพี่หนูเลาะเก็บจักหน่อยกันเด้อจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยว อันสิได้กลับบ้านเนาะจ้ะพ่อใหญ่เลาปวด พ่อใหญ่อยากให้ดอกเอาดอกแคให้เมียโอ้ พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเด้อ มาแล้ว โอ้ Moment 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 Warten Warten นี่จ้ะ นี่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 เดี๋ยวพี่หนูดึงงา ปรากฏว่าเอาต้นเขาล้มลงมาเลยจ้ะทุกคนจ้า นี่ นี่ นี่จ้ะนั่น ต้นหักงุยลงมาเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ โอ้ยยูนึกจะเอาไปทอดจังหน่อยก็เนาะเห็นน้องไก่ทอดนั่น
Oha.
นกกระมอน
Geht grad um.
<laughs> โอ้เบิ่งไงจ้ะอันน้ำ เนี่ย น้ำอยู่ในนี่จ้ะ นี่ นี่ นี่ได้กินน้ำมูแล้ว พ่อใหญ่ว่ามาเขาจะเอาไห้แล้วบุกเข้าไปไปงุยลงมาเลยจ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ นี่ลมแห้งล่ะลมหนาวล่ะนี่จ้ะทุกคน นี่ได้กินแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวเอาไปทอด เอาไปทอดใส่กันกระดอกโฮโรนเดอร์นะจ๊ะเนาะ ไป ให้พี่หนูเก็บก่อนเนาะจ้ะเนาะหนูใช้เบื้องต้นดอกแค่จ้ะพุ่นน่ะ แม่นหมดเลยจ้ะสูงๆพุ่นน่ะ สูงเฉียดฟ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่นหมดเลยจ้ะพุ่น เห็นบ่ ใครจะไปเอาได้พุ่นน่ะพุ่นเห็นบ่ <laughs> พุ่นน่ะหลายคือหยังนี่จ้า เอาไปบ้านกันจ้าบัดเนี้ยขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ